Je m'appelle.
ฉันชื่อ
Et toi?
แล้วคุณล่ะ กันเอง
Et vous?
แล้วคุณล่ะ สุภาพ
Je suis étudiant.
ฉันเป็นนักเรียนนักศึกษา
J'ai un.
ฉันอายุ ปี
Je viens de.
ฉันมาจาก
Enchanté.
ยินดีที่ได้รู้จัก
Je parle un peu français.
ฉันพูดภาษาฝรั่งเศสได้นิดหน่อย
Quelle est ta nationalité?
คุณสัญชาติอะไร
Je suis thaïlandais.
ฉันเป็นคนไทย ประโยคตัวอย่างคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสหมวด การแนะนำตัว
Je m'appelle Lina, et toi?
ฉันชื่อลีนาแล้วเธอล่ะ
Je suis étudiant en économie à Bangkok.
ฉันเป็นนักศึกษาเศรษฐศาสตร์ที่กรุงเทพ
Je viens de Chiang Mai, une belle ville au nord de la Thaïlande.
ฉันมาจากเชียงใหม่เมืองที่สวยงามทางตอนเหนือของประเทศไทย
J'ai 20 ans et j'adore apprendre les langues.
ณอายุ 20 ปีและชอบเรียนรู้ภาษา
Enchanté, je suis ravie de faire ta connaissance.
ยินดีที่ได้รู้จักดีใจที่ได้รู้จักกันนะ
Je parle un peu français, mais je veux m'améliorer.
ฉันพูดภาษาฝรั่งเศสได้นิดหน่อยแต่ก็อยากเก่งขึ้น
Quelle est ta nationalité? Tu viens d'où exactement?
เธอสัญชาติอะไรและมาจากที่ไหนเหรอ
Je suis thaïlandaise et j'habite à Phuket avec ma famille.
ฉันเป็นคนไทยและอาศัยอยู่ที่ภูเก็ตกับครอบครัว
Et vous? Vous parlez aussi un peu français?
แล้วคุณล่ะ พูดภาษาฝรั่งเศสได้นิดหน่อยเหมือนกันไหม
Je m'appelle Marco et je viens d'Italie. Enchanté.
ฉันชื่อมาโก้และมาจากอิตาลียินดีที่ได้รู้จักนะ
จบไปแล้วกับคำศัพท์และประโยคเด็ดเกี่ยวกับการแนะนำตัวในภาษาฝรั่งเศส ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยในตอนต่อไป มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสอีกเพียบ